ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกเนื้อหาจากคลิปของหลวงตาม่าบรรยายธรรมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าสวดมนต์เพื่ออะไร เราจะมาสำรวจประเด็นหลักๆ กันค่ะ ทั้งเรื่องประโยชน์ของการสวดมนต์ เรื่องกรรม แล้วก็มุมมองทางจิตวิญญาณอื่น ๆ ที่หลวงตาท่านสอนไว้นะคะ เพื่อให้เข้าใจแก่นจริง ๆ
ครับ ดีเลยครับ การคุยกันวันนี้เราก็จะเน้นทำความเข้าใจหลักปฏิบัติทางจิตตามแนวทางของท่านนะครับ ว่าด้วยเรื่องกรรม แล้วก็ทางปฏิบัติสู่ความเข้าใจตามที่หลวงตาท่านชี้แนะไว้นะครับ
ค่ะ ประเด็นแรกเลยที่น่าสนใจมากคือประโยชน์ของการสวดมนต์ หลวงตาท่านเน้นมากๆเลยนะคะว่าหัวใจสำคัญคือการฝึกกำลังใจ แล้วก็เป็นการเชื่อมจิตเราเข้ากับเรียกว่าคลื่นพลังงานของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือไตรสรณคมนี่เอง
อือฮึ
ซึ่งท่านบอกว่าผลสูงสุดเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความรู้แจ้งหรือว่าไม่ต้องกลับมาเกิดอีกเลยก็ได้นะคะ
ครับ ไอเรื่องการเชื่อมต่อกับคลื่นที่ว่าเนี่ยมันเป็นแนวคิดที่น่าสนใจนะครับ เหมือนการปรับจูนจิตเราให้มันตรงกับพลังงานดีๆ พวกนั้นทำให้จิตเราเข้าถึงความรู้ได้โดยตรงเลย คล้ายๆว่าจิตเรานี่แหละเป็นตัวบันทึกทุกอย่างทั้งบุญทั้งบาป
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ การสวดมนต์ก็เลยเหมือนการสะสมคลื่นพลังงานดีๆนะครับ เป็นการสร้างกำลังให้จิตเราโดยตรงเลย
โอ้โห ฟังดูเป็นการปรับจูนพลังงานข้างในตัวเราเลยนะคะ แล้วที่หลวงตาแนะนำเรื่องการสวดบทจักรพรรดิพร้อมกับนึกภาพหลวงปู่ดูล่ะคะ ท่านบอกว่าหลวงปู่คือจักรพรรดิแล้วพอทำแบบนี้เหมือนเป็นการทรงเครื่องทางจิต อันนี้มันมีความหมายยังไงเหรอคะ แบบว่าทำให้วิญญาณเกรงกลัว
อ๋อครับ เรื่องส่งเครื่องเนี่ยในความหมายนี้นะครับ มันชี้ไปที่การสร้างสภาวะจิตที่มีพลังอำนาจบางอย่างขึ้นมา คือหลวงตาท่านเชื่อมโยงว่ามันไปปลุกศักยภาพเดิม หรือว่าบุญบารมีเก่าที่เราอาจจะเคยทำมาในอดีตชาติ อะไรอย่างนี้นะครับ
อืม
การสวดมนต์พร้อมกับนึกภาพหลวงปู่ ก็เลยเหมือนเป็นกุญแจไปกระตุ้น หรือไปเปิดสวิตช์พลังงานข้างใน หรือบารมีเก่านั้นให้มันแสดงผลออกมาในปัจจุบัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเหมือนเราดึงของเก่าที่เรามีอยู่ออกมาใช้ ผ่านการปฏิบัติในปัจจุบันนี้เอง น่าสนใจจังค่ะ แล้วประเด็นเรื่องศักยภาพเดิมนี้ มันก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องกรรม กับการเวียนว่ายตายเกิดด้วยเปล่าคะที่หลวงตาท่านอธิบายไว้ ท่านพูดถึงสัตว์ที่เกิดมาเป็นอาหารว่ากรรมต่างกัน บางทีเคยเป็นคนมาก่อนก็มี แล้วเรื่องแก้กรรมล่ะคะ สรุปว่าทำได้จริงไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ เชื่อมโยงกันครับ หลวงตาท่านอธิบายว่า กรรมเนี่ยคือสิ่งที่จิตมันบันทึกไว้ตลอดเวลาเลยนะ ผ่านการกระทำคำพูด ความคิด กายกรรม วจีกรรม มโนกรรมนั่นแหละครับ ส่วนเรื่องสัตว์ต่างๆ ที่เกิดมา ท่านก็ว่ามีที่มามีกรรมต่างกันไป ตามที่เคยทำมาในภพก่อนๆส่วนประเด็นสำคัญเลย
ค่ะ
เรื่องแก้กรรมเนี่ย หลวงตาท่านชี้ชัดนะครับว่า กรรมที่ทำไปแล้วในอดีตเนี่ย ลบไม่ได้นะครับ
อ้าวเหรอคะ ลบไม่ได้เลยเหรอคะ
ครับเพราะมันลบได้ไม่ได้แต่สิ่งที่ทำได้คือ ไม่สร้างกรรมไม่ดีเพิ่ม แล้วก็เร่งสร้างกรรมดีในปัจจุบัน นี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจชัดเจนขึ้นเลยค่ะ คือเน้นที่ปัจจุบันเป็นหลักเลย แล้วถ้าอย่างนั้น การอธิษฐานล่ะคะ เวลาเราอยากได้อะไร ทำไมบางคนขอแล้วเหมือนจะได้ แต่บางคนก็ไม่ได้ผล อันนี้มันเกี่ยวกับกรรมเก่าหรือว่าการสร้างกรรมปัจจุบันยังไงคะ
ครับ เรื่องนี้หลวงตาท่านใช้อธิบายด้วยคำว่าเชื้อ
เชื่อ
ครับ คืออธิษฐานจะได้ผลไหมเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีเชื้อ หรือบุญเก่าที่เคยทำไว้รองรับหรือเปล่า ถ้าไม่มีเชื้อเดิมหรือมีน้อย ก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยใหม่ในปัจจุบันนี้แหละครับ ที่เรียกว่าปัจจุบันกรรม
อ๋อ
การสวดมนต์ การทำความดีต่างๆ ก็คือการสร้างเชื้อหรือสะสมกำลังให้มันพอ ที่จะทำให้สิ่งที่เราขอนั้น มันมีพื้นฐานที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ เป็นเรื่องการสร้างเหตุไม่ใช่แค่ขออย่างเดียว
เป็นมุมมองที่เน้นให้เราสร้างเหตุเองจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่รอผลอย่างเดียว นอกจากนี้หลวงตายังมีคำแนะนำอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินเรื่องให้สวดมนต์สม่ำเสมอ แม้จะขี้เกียจก็ให้เปิดฟังหรือเรื่องบวชจิตอะไรแบบนี้
ถูกต้องครับ มีคำแนะนำเชิงปฏิบัติหลายอย่างเลย อย่างที่บอกคือให้สวดต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ถ้าขี้เกียจสวดเองก็เปิดเสียงสวดมนต์ฟังก็ได้ เพื่อให้จิตเรามาได้เชื่อมกับคลื่นพลังงานนั้นอยู่เรื่อยๆนะครับ หรือความคิดไม่ดีที่มันผุดขึ้นมาระหว่างสวดเนี่ย ก็ให้รู้ว่า อ๋อ มันยังมีอยู่
ค่ะ
ก็ต้องปฏิบัติขัดเกลาต่อไป ส่วนการบวชจิตก็คือการน้อมใจเรานี่แหละครับ ว่าเหมือนเราเป็นพระเป็นนักบวช เพื่อรักษาสภาวะจิตดีๆไว้ แล้วก็มีการปิดอบายภูมิด้วยการตั้งใจถวายชีวิตแด่พระรัตนตรัยทุกวัน หลักๆ เลยที่ร้อยเรียงคำแนะนำพวกนี้ไว้ด้วยกันก็คือ ความต่อเนื่อง สม่ำเสมอครับ
อืม
ในการปฏิบัติภายในนี่แหละ ทั้งสวดมนต์นึกถึงสิ่งดีๆ นึกถึงหลวงปู่ทำความดี มันจะค่อยๆ สร้างกำลังทางจิตขึ้นมา แล้วก็จะเปลี่ยนชีวิตเราได้
สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะว่าจากเนื้อหาของหลวงตาม้าเนี่ย การสวดมนต์มันเป็นมากกว่าพิธีรีตองจริง ๆ นะคะ แต่เป็นการฝึกจิตที่ทรงพลังมาก เป็นเครื่องมือเชื่อมเรากับพลังงานดีๆ ช่วยให้เข้าใจเรื่องกรรม แล้วก็เหมือนเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตเราในปัจจุบันได้เลย
ครับ ใช่เลยครับ แล้วก็มีข้อคิดปิดท้ายที่น่าสนใจจากที่ท่านสอนนะครับ คือการเน้นย้ำมากๆเลยกับการปฏิบัติภายใน การทำงานกับจิตเราเองนี่แหละ ทั้งการสวดมนต์ การนึกภาพ การรักษาใจเราให้อยู่ในสภาวะที่ดี ซึ่งดูเหมือนท่านจะให้ความสำคัญมากกว่าเรื่องภายนอก หรือการพยายามจะไปแก้ไขอดีตที่มันผ่านไปแล้ว
จริงด้วยค่ะ
ครับคำถามที่เราอาจจะลองเอาไปคิดต่อกันได้ก็คือว่า เอ๊ะมุมมองแบบนี้เนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอำนาจที่แท้จริง ในการกำหนดเส้นทางชีวิต หรือทางจิตวิญญาณของเราเอง บางทีอำนาจนั้นมันอาจจะอยู่ในการกระทำและความตั้งใจของเราในขณะนี้มากกว่าที่เราเคยคิดก็ได้นะครับ